นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพุธขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันอาทิตย์ดีนะครับเหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน เสียบโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเพาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลข0เลข9และเลข8 Mindset วันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่า รู้วิชาก็ให้รู้เป็นครูเขาจึงจะเบาแรงตนเร่งขวนขวายมีค่าไทยใช้สอยค่อยสบายตัวเป็นนายโง่เง่าบ่าวไม่เกรงขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ